สวัสดีครับ เรามาลบพื้นหลังง่ายๆ ภายในไม่กี่คลิกกันนะครับ หลังจากที่ เรา มีรูปภาพนะครับ เราต้องการเอาพื้นหลังเอาฉากหลังออกนะครับ แล้วเราต้องการใส่พื้นหลังฉากหลังสวยๆ มาทำตามกันเลยนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์เราพิมพ์คำว่า remove ขึ้นมาแล้วนะครับ remove background upload เสร็จแล้วมาเลือกตรงนี้ครับ เลือกตรง upload image แล้วเราก็หา รูปหนึ่งรูปที่เราต้องการเลือกผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วคลิก Open ระบบก็จะประมวลผลให้เราเพื่อเอา background ออกให้เรา โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วทีนี้ เราต้องการพื้นหลังสวยๆนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรง edit นะครับ ก็จะมีพื้นหลังฉากหลังให้เลือกเยอะแยะมากมาย ถ้าเราไม่ต้องการฉากหลังที่เป็นรูปนะครับเราก็มาดูตรง color ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับคลิกเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ เปลี่ยนสีได้เลย เราชอบสีไหนแบบไหน เลือกได้เลยนะครับ ตามใจชอบเลยครับ ที่จะโดดเด่นสะดุดตา แต่ถ้าเราต้องการ รูปสวยๆ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ Photo หรือเราจะเลือกมาจากในคอมพิวเตอร์เราก็ได้นะครับ อันนี้เรามาดู ระบบที่มีให้เราเลือกนะครับ ก็คลิก เลือกไปเลยครับ ลองหาที่เราถูกใจแล้วก็ เหมาะสมกับงานที่เราจะนำไปใช้นะครับ อันนี้ก็หิมะหนาวไปหน่อยครับเปลี่ยน เราก็ลองดูนะครับว่าเราชอบ background แบบไหนนะครับที่เหมาะกับงานเรา ลองเลื่อนลงมาดูได้นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนดู ง่ายๆครับเพียงแค่ ไม่กี่คลิกนะครับเราก็จะสามารถ ตัดฉากหลังเดิมออกนะครับแล้วก็ เปลี่ยน ฉากหลัง เป็นไปตามที่เราต้องการเลยครับโอเคอันนี้สวยดีครับ เมื่อเราเลือก ถูกใจแล้ว ก็กดตรงนี้ครับคลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็คลิกตรงดาวน์โหลด Image เสร็จแล้วก็จะมาอยู่ด้านล่างนี้นะครับคลิกมาดู โอเคครับเท่านี้เราก็สามารถที่จะมีรูปสำหรับ ใช้ เราก็ลองดูนะครับ จะนำไปใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนฉากหลังง่ายๆ ลบ background เดิม ง่ายๆ เพียงแค่ไม่กี่คลิกครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องครูกาจพล คนสร้างสื่อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่มีประโยชน์ครับ โชคดี มีความสุข สวัสดีครับ